แตงโมก็ปล่อยทิ้งครับ ดูดิ เกินกาดเลย ที่มีกินก็มีนะ ที่ไม่มีก็ไม่มีเลย เก็บกินก็ดีกว่า ของฟรีเนาะเขาโละแล้ว คัดไซส์ไปแล้ว ถือว่าของดีทั้งเลย นี่เป็นโมน ดูเขาทิ้งครับ ตลอดแนวเลย ไถทิ้งครับ ดูดิ โอ้โห เกลื่อนเลย โอ้โห หูสุดตาเลย ดูดิ จะดีไหม หวานเจี๊ยบทุกลูก เขาบอก 100 กว่าไร่